ไอ้ส้มมีอะไร แล้วก็ไอ้ข้าวโพดมีอะไรไอ้แอปเปิ้ลด้วยมีอะไร พอดีกูอยากไปบวชว่ะ งั้นไปโอเคเดี๋ยวกูไปมึงเอายารักษาให้กูก่อน เดี๋ยวกูเอาให้เฮียเอ้ากูผิดอะไรวะ นี่เพื่อนโอเคโอ้ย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 มาลุกขึ้นอ่ะโอเคงั้นไปวัดกันเลยไหมงั้นไปกันเลยดิไปไอ้รถอะ เดินไปดิ ไอ้หยอกเล่นไอ้สัตว์ รถที่มึงว่าหมายถึงคันนี้อ่ะ น่าจะใช่นะงั้นขึ้นกันเลยโอเคเพื่อนนี่รถ มาไม่มีที่มึงก็มายืนข้างบนไปโอเค โอเคเดี๋ยวกูเปิดสตาร์ทก่อน เฮ้ยช่วยกูด้วยสตาร์ทรถไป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 เพื่อนไอ้เพื่อนโอ้ย ไอ้เพื่อนเดี๋ยวกูจะเล่าตำนานให้ฟังนะไอ้สัตว์มึงเล่ามั่วว่ะเอากูผิดอะไรวะ ผิดตรงโอ้ยอุ้ยดีได้โอ้ยโอเคเบาๆหน่อยดิ ไอ้สัตว์โอ้ยกูขับเบาๆอยู่เนี่ย กูรู้ว่าแผ่นดินไหว โอ้ยเหี้ยดีนะที่เอา เชือกมามัดไว้เนี่ยโอ้ยเห็นไหมไอ้สัตว์กระจกกูแตกหมดแล้ว โอ้ยเหี้ยโอ้ยแค่ไปเหลือว่ะ อุ้ย ทำไมโอ้โอ้ยเหี้ยโอ้ my god คุณสอนเลย โอเคไปไปไป โอเคโอเคไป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  ไอ้เพื่อนมึงขี่เป็นไหมเนี่ย ไอ้สัตว์กูเดินไปคนจะได้ โอเคถึงแล้ววัด วัดอะไรก็ไม่รู้กูจำไม่ได้ โอเคเดี๋ยวกูไปถามหลวงพ่อก่อน ฉันไปเลย หลวงพ่อครับพอดีผมก็จะมาบวชอ่ะ โอ้มาบวชเหรอ ขอประมาณเดือนประมาณ2 สัปดาห์ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม ได้ไหม2 สัปดาห์มัน ทำไมเหรอครับ เอามาเลยครับรีบๆพูดมาผมอยากบวชแล้วเพราะว่าชีวิตผมตกต่ำอะไรของมึงไงเพื่อนอุ้ยอยู่วัดเว้ย ถ้าอยากบวช ก็ เดี๋ยวฉันจะเล่าตำนานให้นะ เอ้าตำนานอะไรเหรอครับ อาถรรพ์ ห้ามบวชไม่งั้นจะตาย อู้งั้นเล่ามาเลยครับ คืออาถรรพ์ ห้ามบวชเพราะว่า สมัยก่อนประมาณ7 ปีที่แล้ว8 7 10 ปีที่แล้วอ่ะ10 ปีที่แล้วอ่ะมัน เขาได้แห่ขบวนเพราะอยากบวชนะ และเขาอ่ะ และเหมือนพระพุทธเจ้าก็ไม่ให้อภัยเขาก็เลยเอาหินมาตกบนฟ้าใส่หัวเขาจนมีอันเป็นไปอ่ะ และเขาไม่ได้บวชให้แม่เขา เขาก็เลยตั้งอาถรรพ์นี้ว่า ถ้ากูไม่ได้บวชก็ต้องไม่มีใครได้บวช ว้าว งั้นผมจะรอนะครับ โอมรอก็เลย ผมรอก็ได้ครับ เราก็ได้ เดี๋ยวอาตมาจะหากุฏิก่อนนะ เออ ตัวช่วยมาหน่อยดิ เฮ้ย ไม่ใช่ พูดผิด เด็กวัด สวัสดีครับ จะมาบวชเหรอครับ โอ้ ไม่กลัวตายเหรอครับ อ้าว ไอ้เหี้ย มึงจะเอากับกูไหม โอ้ย โอ้ย ใจเย็น ใจเย็นไอ้สัตว์ โอ้ย อย่าพูดคำหยาบดิในวัดเว้ย งั้นเดี๋ยวจะให้เด็กวัดหากุฏิให้นะ อาตมาไปละ กระโดดเลยเหรอ เออ มานี่ดิ หากุฏิให้หน่อย กุฏิเหรอ จะเอาสามคนไหม แบบสามห้องอะ แบบที่นอนสามคนอะ เออ จะเอา เอา เฮ้ย แต่เรามีสี่ มากสุดก็สามนะ ก็เอาอะไรมานอนแทนก็กัน โอ้ ไปละ มา เดี๋ยวจองห้องให้ เดี๋ยว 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 ทำไมไม่ให้เขาอยู่ศาลาล่ะ แบบงานบวชอะ งานบวชอะ งานบวชอะไรอีก โอ้ย โอ้ย ไม่ใช่ งานศพ งานศพ งานศพเหรอ ฮะ จะให้เฝ้าโลงศพเหรอ โอ้ my god น่าจะไม่มีผีนะ ท่านคิดว่าไม่มีผีก็ตามใจ ไปละ เอ้ย ไอสัตว์ ป๊าบ นอนเฝ้าโลงศพ เฮ้ย แต่มันโลงศพอะไรวะ โลงศพใครวะ เออ ศพใครวะ แล้วก็ไม่มีอะไรให้บอกชื่อด้วย ไม่มีอะไรด้วย ปกติงานศพก็ต้องมีดิ เออ มันไม่มีอ่ะ สงสัย เอ๊ะ หรือเขาอาจจะจัดไม่เสร็จวะ น่าจะใช่ ผู้กำกับเขาจัดเสร็จยังอ่ะ อ๋อ พอดีกูไม่อยากสร้างอ่ะ เอ้า โอเค โอเค อ่ะ เข้าเรื่องกันต่อ แล้ว เออ มึงก็นอนกันเลยดิ เดี๋ยวกูนอนละ เปิดอย่างนี้แหละ นี่ เดี๋ยวกูนอนก่อน กูนอนด้วย เออ กูนอนแล้ว โอ้ เดี๋ยวกูนอนด้วย โอเค กูนอนด้วย หลับ เออ นอนละ เออ มึงโดนผ้านี่เหรอ นอนหลับสบายเลย เฮ้ย ไอ้เพื่อนกูได้ยินเสียงอะไรเหมือนกำไลวะ เอออย่ามา แม่อย่ามากวนขออีก5 นาทีอ่ะ กี่โมงแล้ววะ สัตว์6:30 6:30เดี๋ยวกูตื่นนี่เพื่อน เดี๋ยวตื่นมันต้องไม่ได้การละ เดี๋ยวกูให้มึงตื่นเองมาเดี๋ยวกูตื่นให้นั้นอ้าวไม่ก็โอ้ไอ้เหี้ยกูตื่นแล้วกูตื่นแล้วกูตื่นแล้วโอ้ ลังกูลังกู เอ้ยทำไม โอ้ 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 ขออีก5 นาที มาโอ้โอ้ my god กูตื่นแล้ว โอเคเดี๋ยวกูขอไปนวดหลังกูขอไปนวดหลังก่อน นวดหลังได้เหรอ เออได้ตามใจตามใจโอเค โอเคเพื่อนกูกลับมาแล้วโอเค ตื่นยังเนี่ยไอ้สัตว์กูตื่นแต่เข็มแรกละ นี่มึงเข็มแรก มาแล้วไปไหนต่อ กูจะไปรู้ไหมเนี่ย เอองั้นก็ไปใส่บาตรกับพระไป ไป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 ใส่บาตรกับพระ <coughs> มาครับนี่ครับลอง เดี๋ยวสอนให้ครับเรื่องปิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา เสร็จแล้วผมครับไปดีกว่า ไหนลองชิมดูหน่อย ว้าวเอาไปเลยเดี๋ยว โอ้พอดีกินเยอะไปหน่อยอ่ะโอ้ อ้าว อะไรอีกอ่ะโอ้ เดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาลนะครับ เออ กดผิดตลอด พรุ่งนี้วันนี้ที่13โอ้ โอ้ยเมื่อกี้อาตมาเราเป็นอะไรเอ้ยอุ้ยไม่เสียงแคม อาตมาผมเป็นอะไรบ้างครับอุ้ยไม่ใช่ดิหลวงพี่ผมเฮ้ยหลวงพ่อผมเป็นอะไรบ้างครับ รู้สึกว่าอาการแย่เลยเพราะว่ากินแบบกินแรงไปหน่อยอ่ะ แบบเนี้ยแต่ น่าจะเป็นฝีมือของนาคนนท์ นาคนนท์เหรอ ใช่นาคนนท์ไม่รู้จัก เอาจะไปรู้ได้ไงเพิ่งมาใหม่เนี่ย โอ้ยน้อง เอาจะโอ้ยทำไม เอ้ยอันนี้มันก็ใกล้มืดแล้วนะงั้นก็ไปอยู่ ที่ งานศพก่อนไป เอาไล่คุย เฮ้ย เอ้ยตอนนี้มันก็6 โมงแล้วนะเรายังไม่กลับอีกเหรอ เออใช่ดิ เอองั้นก็กลับกันเถอะ อะไร มันว้าว โอ้ จะร้องทำไม ป้าโอ้ ผีเป็นใครอ่ะ ไอสัตว์มันผี กูวิ่งคนแรกเลยกูวิ่งด้วยกูวิ่งด้วยกูวิ่งด้วย ไอสัตว์เมื่อกี้กูวิ่งไม่ ไอสัตว์กูก็เหนื่อยอยู่ด้วย มึงบวชมึงตาย ผมไม่อยากตายแต่มึงต้องตาย มึงก็ด้วย ผมไม่อยากตาย หายใจไม่ออก ก็ล้มตัวนะกูเปลี่ยนท่าใหม่ก่อน ใครมาบวชวัดนี้ ถ้ากูไม่ได้บวชก็ต้องไม่มีใครได้บวช ไอ้สัตว์กูเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเฮ้ยกูจะฆ่ามึงเหี้ยเฮ้ยไอ้สัตว์มึงเป็นไรอ่ะเฮ้ยมึงจะทำอะไรเฮ้ยมึงหยุดเลยเฮ้ยมึงหยุดเลยกูได้ achievement ไว้ว่ะ เฮ้ยกูจะฆ่าไอ้สัตว์กูทนไม่ไหวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย นั่น อะไรอ่ะมันไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ เดี๋ยว จะบอกนะว่า กูยังไม่ตายกูเกิดใหม่ได้อยู่ ถ้ากูไม่ได้บวชก็ต้องไม่มีใครได้บวช ผมมาศึกษาธรรมะผมมาศึกษาธรรมะมาศึกษาธรรมะ ไอ้สัตว์แค่มึงไม่ได้บวชไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มันจะหนักหัวมึงไหมมันหนักหัวแม่มึงไหมไอ้เหี้ยชาติหน้ามึงก็เกิดมึงก็ไม่บวชดิไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้ผีนรก ไอ้สัตว์แล้วมึงจะด่าเขาแบบนั้นเขาก็ฆ่ามึงตายดิ โอ้เขาชี้หนีแล้ว อุ้ย อุ้ยอุ้ยมันหายใจอยู่ มันก็แค่หลับไปเฉยไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู เดี๋ยวมึงเจอหลวงพ่อกูแน่ เอาได้มึงเจอหลวงพ่อกูกูไม่ยอมตายหรอก แค่นี้ กูไปละ หลวงพ่อยังไม่ตายนะหลวงพ่อเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลก็โล่งใจไปหลวงพ่อครับศพนาคนนท์อยู่ไหนครับ ถามทำไมเหรอ จะเอามันไปเผา ผมก็จะปวดแทน เอาเป็นพรุ่งนี้ได้ไหม ไม่ได้ครับ ผมเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลเอง ผมอะโดนมัน บีบคอผม ด้วยมือข้างมัน นั้น อยู่ใต้น้ำนั้นอะ ใต้น้ำนี้นี่เหรอครับ ใช่แต่มันลึกมากเลยนะจะเข้าไปจริง จริงครับ ศพนาคนนท์ก็อยู่ตรงนี้นะอย่างที่บอกอะ ลึกมากเลย มันมีเด็กวัด ครูบอกไว้แล้วนะ มันมีเด็กวัดตนนึงอ่ะที่เอาไปทิ้งลงน้ำอ่ะ โอ้โหเด็กเหี้ยไอ้สัตว์นี่ไม่เอากูไม่ทะเลาะกันเอาแล้วมีใครว่ายน้ำเก่งที่สุดไหม ผมครับ นะโอเคเดี๋ยวอาตมาจะให้เข็มฉีดยานี้นะ มันคือเข็มฉีดยากันน้ำอ่ะเอ้ยเกี่ยวหมอกหน่อย โอเคครับอุ้ย ว่ายน้ำเป็นอยู่ครับ แต่ไม่ค่อยคล่อง โห คุณอ่ะได้แชมป์แล้วนะ ไป เดี๋ยวถอดได้เลยนะแล้วลิ้นจะออกเอง ลิ้นจะไม่เข้า อุ้ยเข้าดิ มา เติมหน่อย โอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้วะ มีได้ผลเลย3 2 1ไปเลย นี่เลย ไปที่สุดแล้ว นี่ วันนั้นเป็น อู้ทำไมรู้สึกไม่เห็น แต่หายใจออกนี่หายใจบนน้ำได้ นี่เป็นปลาเลย นี่ จบมากนะ ไอเด็กวัด ลึกขนาดนี้เลยเหรอ ไปช่วยเอ้ย ไปแล้วก็เอานี้ด้วยเอานี้ด้วยเอ้ย <coughs> โอ้ ตะคริวอะ ตะคริว เราจะพูดบนน้ำได้เพราะเข็มฉีดยา เอาไป โอ้ไม่ได้เผาศพเปื่อยแล้วมั้ง โอ้ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเข็มฉีดยา ไป อุ้ย ทำนานได้แค่นิดเดียวเองโอ้ กั้นหายใจไว้ โอ้ ไอ้มาแล้วครับนี่ โอ้จอดต่อทำงานดีมากเลยนะ โอเค เอานี้ออกก่อน งั้นเราจะเผากันเลยนะ เราจะมาไปข้างหน้าก่อน เราจะเผากันเลยนะ ขอให้ไปเกิดใหม่ด้วยความดีเถอะ กูไม่ยอม กูไม่ยอมไปเกิดใหม่ จนกว่ากูจะได้บวช โอ้ my god เนี่ยดราม่าแตกเลย เอ้ยมึงหันหน้าไปดิมึงจะมองหน้ากูทำเหี้ยเลยเออไปไป กูไม่ยอมไปเกิดใหม่ จนกว่ากูจะได้บวช ให้แม่ของกู โยม แม่โยมอ่ะ เขาไปสบายแล้ว พูดว่าอะไร มันช้าไป หยุดเดี๋ยวนี้นะ ปล่อยเขาไปเถอะ ปล่อยใครไปเถอะ แม่ไปสบายแล้ว ปล่อยแม่แม่จะให้อภัยลูกเอง ดราม่าโลกแตกเลยดราม่าโลกแตก แม่ครับมีอะไรเหรอลูก ถ้าชาติหน้ามีจริงผมขอเกิดมาเป็นลูกแม่นะครับ ได้สิ ไอสัตว์นั่นแม่กู ว้าว ฉากจบที่น่ารักที่สุดเลย ดีพวกโยมก็ไปบวชกันได้แล้วนะ เย้ เดี๋ยว อ๋อไม่ใช่แม่กูแม่กูไม่ใช่ทรงผมอย่างนั้น ตรงกับนั่นแม่ตัวเองไหม ไม่ใช่อ่ะแม่เรายังอยู่ โอ้ย เอาเว้ยเอาเว้ย เดี๋ยวนี้ผิดบทละ จมน้ำ จบสักทีได้บวชแล้วเว้ย เดี๋ยวนะ มีคนโทรหา มีอะไรเหรอฮะ โอ้พอดีมีคน มาสึกอ่ะมีพระตนหนึ่งมาสึกแล้วเขาก็เลยตายเลยแบบอุ้ยไม่ใช่มรณภาพอ่ะอ๋อ ต้องจัดงานศพอีกแล้วเรา ฮะ อะไรนะ อ๋อพอดีมีอาถรรพ์ใหม่อ่ะ อาถรรพ์อะไรอ่ะ อาถรรพ์บวชก็ได้จบลงไปแล้วนะส่วนอาถรรพ์ สึกอ่ะอาถรรพ์ห้ามสึก ก็ยังอยู่ต่อ คง ถ้าเกิดสึกแล้วก็จะมรณภาพแล้วเนาะ ฮะ ฮะ โอ้ my god ดราม่าโลกแตกเลย เอาชิบหายแล้ว งั้นพวกพี่ก็ สึกไม่ได้แล้วสิ มันยังมีทางแก้อยู่ เฮ้ย เสียงกำไลอะไรอะกลิ้ง กลิ้ง กลิ้ง เฮ้ย นั่น นั่น ผี นาคสน เฮ้ย กูกลัว กูกลัว กลัวเหมือนกัน